ง่ายๆ อุ้ยว่าจะโชว์หน่อย <laughs> ไม่ที่รัก ออริกาโน ไก่ ตกกับน้ำมันมะกอก โอ้ยอาทิตย์ทับไปทำงานแล้ว
I go. Then I don't have to go tomorrow. I will go to the boat.
โอเคปะปะ กะเพราไก่ ง่ายๆมี เห็ด แล้วก็หอมหัวแดง <laughs> มักกินผัก แบบใดแบบใด แบบใดถือใจหมู่เจ้าหาว่าข่อยเฒ่าจังสั่นจังสีแบบใดแบบโอ้ย ใส่แม็กกี้หน่อยนะคะ ขาดบ่ได้ก็แม่นโจรสลัดนี่ที่โจรสลัดแม่ยายนี่เอิ้นโจรสลัด แบบใดแบบใดจะถือใจหมู่เจ้า หาว่าข่อยเฒ่าจังสั่นจังสี่ <laughs> ใส่หมดเลยค่ะ เห็ด ของที่มันแซ่บลองชิมดูก่อนแล้วก็จะปิดเลยนะคะ โอ้อร่อย ใส่แม็กกี้หน่อยนะคะหน่อยเด้อผัดกะเพราลองใส่แม็กกี้เบิ่งเด้อ perfect ใส่แล้วค่ะ มันเป็นปลาดิพี่น้องข่อยอ่อนซ้อนข่อยสิเก็บไปผัดกะเพรา เอาไปใส่แกงเห็ดกะแซ่บเฮาบ่มีผักอีตูเฮาบ่มีใบโหระพานี่แหละใบออริกาโน่นี่แหละ ใส่ใบกะเพราโอ๊ยโทษทีกะแทนใบกะเพรา มันบ่มีผักอีตูเฮาก็ใส่ตัวนี้ล่ะมันบ่มีใบกะเพราเฮาก็ใส่ตัวนี้ล่ะ เอาใส่ผัดฉ่าซีฟู้ดหรือเอาใส่ผัดกะเพราเนื้อโอ้ยตายขึ้นมันเซ ว่าอุ้ยหอม ใส่ข้าวตอกคักๆเสียแล้วละเนาะ เอาอย่างมาอ้อยมาลอ เล่นน้ำพอวอไปนำของ ใหม่ โอ้ยขอบคุณค่ะ